อ่า นี่ มาเก็บมะยมกันนะคะ เอาไปฝากคนกรุงเทพ นี่ วู้ วู้ ช่อนี้คือแบบ อลังการ เริ่มเลย นี่ ทำยังไงมันถึงจะไม่ร่วง อย่างนี้เลย ใกล้ๆหน่อย อืม คือมันแบบ มันเยอะจน เนี่ยค่ะทุกคน ร่วงลงมาแบบนี้เลย โอ้โห ช่อนี้คือที่สุด อืม น่ากินมาก นี่ ดูช่อนี้ อุ้ย ลูกใหญ่มากอะ เหมือนองุ่นเลย ไม่ใช่องุ่นจ้ะ มะยมเปรี้ยวๆนี่แหละจ้ะ
เอาได้หมดเลยนะ
ฮะ
ตัวนั้นเอาได้หมดเลยมันลูกใหญ่
ใช่อุ้ย มันร่วงใส่ตัว ลูกใหญ่ๆอะ ลูกใหญ่มาก โอ้ หล่นใส่หัว โอ้ โอ้ ทำยังไงจะกินให้เหลือ อืม เดี๋ยวนะ เอาช่อนี้บ้าง ช่อนี้โอ้โหแบบ โอ้ย เสียดายมันร่วง ได้หมดเลยเนาะ อู้ดูช่อนี้ ช่อนี้ นี่จ้า ว้าว นี่นะคะทุกคน เอาวางเลยลูกวาง โอ้โห เป็นกระมังเลย แต่ละช่อก็คือแบบโห เยอะมากจริง